สวัสดีจ้า Hello my friend สวัสดีเช้าวันหยุดนะจ้าทุกคน ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ อาหารเช้าก็เป็น บ่ายโมงนะทุกคนจ๋าเพราะว่า ออกกำลังกายนะคะทำ IF นะ ทานอะไรไข่ต้มนะคะ มันนะคะ ทุกคน แล้วก็มีขนมปังน้ำผึ้งแล้วก็ โยเกิร์ตผลไม้นะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะจ๊ะทานง่ายๆ ทานโปรตีนก่อนนะจ๊ะทุกคนทานไข่ก่อนนะ อืม อืม ผลไม้นะคะมี กล้วยนะคะบลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ลดราคานิดนึงก็เลยซื้อมาทานนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นทานไข่ก่อนนะจ๊ะจะได้โปรตีนนะจ๊ะทุกคน อากาศร้อนมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้จอดรถ ข้างนอกแดดร้อนมากนะคะ ทุกคน ข้างในก็เข้าออกลำบากเนาะก็เลยให้ ลูกสาวนะคะ เอาไปจอดที่คอนโดนะคะ ทุกคนให้เขาใช้แล้วเราก็ใช้มอไซค์นะคะ ใกล้ๆเนาะเวลาไปซื้อของใกล้ห้างก็ขับไปนิดนึง ไปบ้านหลังใหญ่ก็ไปนิดนึงนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบายนะ ก็ใช้มอไซค์ใกล้ๆลูกสาวเข้ามาเขาขับรถเข้าเมืองเข้าออกก็ให้เขาเอารถยนต์ไปไว้ใช้ แล้วก็ จอดไว้ที่คอนโดบ้างบางทีก็มานอนที่บ้านหลังใหญ่นะคะ ลูกสาวมานอนบ้านหลังนี้ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า เขาแสบหูนะคะ มันจะมีเสียงดังอะไรไม่รู้ของเขาเขาจะได้ยินเขาจะแสบแก้วหูนะทุกคน กินไปคุยกันไปทักทายเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้จะอยู่นานเราจะอยู่ชั่วคราวนะคะ ทุกคนเนาะเช่าอยู่นะคะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายวันไหนนะคะ เนี่ยทุกคน ทานไข่จ้าทุกคนโปรตีนนะคะ มันนะคะ ดิฉันลืมหยิบน้ำมานะคะ มานั่งขี้เกียจลุกทุกคน ก็จะติดคอนิดนึงนะ ตอนเช้าก็จะทานกาแฟดำนะคะ1แก้วนะคะ ผสมกับมะนาว1ลูกนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีคอลลาเจนนะคะ1ช้อนนะคะ ดื่มทุกเช้าเลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็มาทานอาหารแบบเหมือนทำ IF เป็นในตัวนะคะ ทุกคน ทานไปคุยกันไปเช่นเคยจ้า มันรสชาติหวานอร่อย ถามว่าดิฉันอยู่บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ พูดถึงว่าการนอนหลับนะคะดิฉันหลับสบายมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคะห้องนอนของดิฉันนะคะฉันก็จะเปิดหน้าต่างใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็จะมองเห็นต้นไม้ใบไม้มันก็นอนเหมือนกันกับบ้านหลังใหญ่ที่เราอยู่นะคะ ทุกคนเพราะดิฉันชอบนอนห้องเล็กแล้วก็ มองเห็นต้นไม้มองเห็นท้องฟ้านะคะกลางคืนดิฉันก็จะมองเห็นแล้วก็ดิฉันก็หลับสบายนะทุกคน หลับสบายมากแต่กลางวันจะร้อนมากนะคะ ทุกคนที่นี่นะ เพราะว่าไม่มีลม โกรกไม่มีลมพัดผ่านนะคะ ฉันก็ต้องเปิดแอร์2ตัวเนาะแล้วก็ร้อนมันอบนะคะ ทุกคนก็เปิดแอร์ให้เย็นนะคะ แต่ลูกๆก็อยู่บ้านนี้นะคะ ก็หลับกันดีนอนกันนะคะ เปิดแอร์ให้เขาก็นอนมุมใครมุมมันแต่ คิดว่าบ้านหลังนี้จะต้องเปลืองไฟแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคะกลางวันแดดร้อนมาก คือในบ้านมันจะอบอ้าวมากเลยนะคะ ทุกคนมันจะระอุเลยนะ ต้องเปิดแอร์อย่างเดียวเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ พัดลมเนี่ยพัดลม3ตัวแล้วก็แอร์2ตัวฉันต้องเปิดอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้เลยถ้าไม่อยู่ก็เปิดทิ้งไว้ให้ลูกเขาอยู่ในนี้นะทุกคนคะคือออกไปข้างนอกนี่แดดแบบโอ้ทุกคนจ๋า แดดแบบเปรี้ยงมากเลยค่ะ ทุกคนแต่เราก็โอเคนะเราเช่าอยู่ชั่วคราวนะทุกคนนะ เดี๋ยวคอยดูว่า เราจะขยับขยายไปที่ไหนอีกนะคะ ต้องดูบ้านหลังใหม่ที่เราจะไปซื้อไปอะไรเนี่ย ต้องดูทำเลต้องดูอะไรให้ดีๆบางทีอาจจะไปซื้ออยู่ใกล้ๆทะเลก็ได้นะทุกคนเนาะยังไม่ทราบเนาะ คือลูกสาวฉันมานอนได้ไหมเขานอนไม่ได้นะทุกคนจ๋าเขามานอนบ้านหลังนี้ไม่ได้ สาเหตุเพราะว่าเขาได้ยินเสียง มันอะไรไม่รู้นะทุกคนที่หลังคาจะมีเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรดูดอากาศอะไรนะคะ ตรงหลังบ้านหรือว่าไม่รู้เสียงอะไรมันจะดังวีดวีดบางครั้งนะทุกคนมันไม่ดังตลอดนะคะ แต่ดิฉันไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ว่าลูกสาวเขาได้ยินแล้วเขาปวดหูนะแล้วเขาก็ไม่ชอบกลิ่นบ้านหลังนี้นะทุกคนเขาก็มานอนไม่ได้ก็ปวดหัวนะทุกคนจ๋า เพราะว่าบ้านหลังนี้มันจะมีพวกแมลงอะไรเยอะใช่ไหมฉันก็จะมีลูกหมงลูกเหม็นนะคะ ใส่ไว้หลังบ้านอะไรใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะได้กลิ่นได้อะไรที่เขาก็จะปวดหัวนะเขาบอกกลิ่นบ้านหลังนี้เขาอยู่ไม่ได้นะแล้วก็แมวที่เนี่ยมันมีแมวที่เขาอยู่ที่นี่เยอะนะคะ แมวแมวจรเยอะมากเลยนะกลางคืนเขาก็จะมาฉี่ไว้นะเพื่อนๆเขาจะมาฉี่ไว้ตามสวนตามอะไรของเราบางทีก็มาอึไว้นะเราก็ต้องไปคอยเก็บคอยอะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็ล้างพื้นทุกเช้าเลยนะแล้วจะฉุนมากเลยทีนี้กลิ่นมันแรงทีนี้ฉันก็พยายามล้างทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ ก็ดีขึ้นแต่ลูกสาวบอกโอ้โหเขารับกลิ่นไม่ได้เลย <laughs> ทุกคนจ้ะแต่เขาก็อยู่ที่คอนโดนะ ทุกคนก็อยู่ที่คอนโดนะคะ ทุกคนก็รอที่เขาจะไปต่างประเทศอะไรนะคะ ก็รออยู่เนาะก็จัดการเรื่องบ้านช่องอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ ทุกคนนี่แหละก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ ทุกคน กับอาหารเช้าของเราวันนี้โอ้โหคุยกันไปคุยกันมาคลิปยาวเหยียดนะคะ ทุกคนนี่กินง่าย ๆ นะคะ อาหารของเราทุกคนจ๋าหน้าสดมากนะคะ ทุกคน หน้าสดมากๆ กินผลไม้ พวกเบอร์รี่ พวกนี้มีวิตามินซีสูงมากนะคะ ทุกคน แต่อยู่ที่นี่นะ ตอนกลางคืนนะคะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มดิฉันก็สามารถเล่นโยคะเล่นอะไรได้หน้าบ้านนะคะ ก็คือมันไม่เปี่ยวนะทุกคนมันมีเพื่อนบ้านเยอะๆๆเนาะดิฉันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ก็ชอบที่นี่ ที่มันปลอดภัยนะคะ มีความปลอดภัยแล้วก็มี ถ้ามีเพื่อนบ้านเยอะมีอะไรแบบนี้นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ ทุกคนสามารถออกไปทำกิจกรรมอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มกลางคืนดิฉันก็เดินออกไปนอกบ้านอะไรนี่มันไม่น่ากลัวแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ต้องเปลืองไฟแน่เลยเพราะว่าเราเปิดแอร์ตลอดนะคะ ที่นี่ทุกคนคะเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยนะแดดแรงมากเลยนะแดดเปรี้ยงมากเลยค่ะ ทุกคนเหมือนพระอาทิตย์มันแบบส่งตรงมาตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วมันไม่มีต้นไม้ใหญ่เหมือนบ้านหลังใหญ่เราเนาะมันก็จะร้อนนิดนึงค่ะ ทุกคนคอยดูว่าสิ้นเดือนมาค่าไฟเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะทุกคนเนาะโอเค คุยกันทักทายนิดนึง ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ ก็มีอะไรอัปเดตมีอะไรใหม่ ๆ ก็จะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่จ้าทุกคน